รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม พี่น้องเอ้ยคันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแค่วผักเพิ่นว่าคันได้กินพาเงินพาคำอย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้าปราสาทประดับมุก อย่าได้ลืมความทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกล้าคันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มสัพพทนอย่าสิลืมคนจนผู้แห่นำแต่ตีนช้างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเต่านอเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดบ้านเต่านออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเช็คราคางัวควายพี่น้องว่าราคาตอนนี้ตลาดนี้มันเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันข้างในครับเดี๋ยวตามพ่อเลี้ยงมาครับผม ครับผมหลังจากที่ย่างเข้ามาในตลาดนัด บ้านเต่านอนะครับอันดับแรกก็สิพ้อกับควายงามตัวแรกเลยพี่น้องเด้ออยู่ตรงข้างเขาพอดีครับผมสวัสดีครับพ่ออันครับ
ครับผม
อันนี้เป็นควายสายไหนนะครับเนี่ย
เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับ
เป็นลูกบิ๊กอุทัยพี่น้องครับเป็นควายจักเดือนครับ
กล้วย21 เดือน
ควาย21 เดือนเป็น
โอ้บ่แม่น23 เดือน23 เดือน
23 เดือนเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
เป็นควายตัวผู้นะพี่น้องเด้อ23 เดือนความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
150 กว่าอยู่ครับ
150 กว่าพี่น้องครับเบิ้งแข้งขาใหญ่แห้งครับผมเป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับเบิ้งอัตลักษณ์ของควายไทยพี่น้องเดี๋ยวให้เฮาได้พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับเบิ้งด้านหน้าพี่น้องครับเบิ้ง ข้อนะครับผม เบิ้งอัตลักษณ์ของควายไทยบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว หางยาวเลยเขาสันหลังปลาโบหูใบตองสั้นนะครับอัตลักษณ์ของควายไทยถือว่าชัดเจนนะครับผมเบิ้งด้านข้างด้านท้ายนะพี่น้องเด้อเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาถือว่าเป็นขาใหญ่แห้งครับผมเป็นควายที่น่าไปพัฒนาต่อได้พี่น้องเด้อวันที่นี่เขาเพิ่นเป็นเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับขวัญกับมีขวัญทุ่งเขาขวัญเท้านางจ่าครับผมโอเคครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยก็มาชัดเจนครับผม อันนี้ห้อยอันเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ยครับ
เปิดไว้2 ล้านครับ
ตัวนี้เราเปิดไว้2 ล้านนะครับผม ราคา2 ล้านนะพี่น้องเด้อพี่น้องได้ยินบ่ผิดครับผมราคาเราเปิดไว้2 ล้านความสูง150กว่าครับผม เปิดไว้2 ล้านเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ห้อยอันเบอร์หยังครับผม
092
เบอร์092
918
918
8335ครับ
8335ครับผมอันนี้เบอร์ของห้อยอันครับผมสามารถติดต่อได้ตลอดเวลามาเช็คมาค่ามาต่อราคาปัจที่นี่ควายตัวนี้นี่บ่ท่านได้พ่อทับแม่นบ่ครับผม
ทับได้แล้วครับเริ่มคุ้มแล้ว
อ๋อเริ่มโค้มแล้วแต่ว่ายังบ่มีการรีดน้ำเชื้อนะครับเนาะ
ครับ ครับผู้ใดอยากทับก็ทับได้ครับตัวละ2,500
อ๋อตอนนี้เฮาโค้มโตรับโค้มโตคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
รับทับนะครับทีละ 2,500 พี่น้องควายผู้ใดบ่ท่านได้มีอยากได้พอดีๆก็ เอามาทับนะครับทับครั้งละ 2,500 เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งท้ายครับผมแล้วเปิดไว้2 ล้านครับผม ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้ครับผมเอาครับขอบคุณครับห้อยอันครับผม
ครับผม
มันๆครับผม ครับผมหลังจากที่เฮาเข้ามาเบิ่งควายงามแล้วพี่น้องบัดที่นี้มาเบิ่งควายสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ควายสายพัฒนาความสูง132ครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดอันนี้ก็ถือว่ามีอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นควายสายพัฒนานะครับเบื้องด้านข้างนะพี่น้องเบื้องด้านข้างสบาบสวงเบื้องนะครับเบื้องขวัญมีขวัญหาพื้นหาท้องนะขวัญรับแอกนะครับผมตาเป็นตานกเป็ดพี่น้องเขาก็เป็นเขาตัวขั้นซ้อนหน่อยครับผมบัดที่นี่ความสูง132เป็นควายตัวเมียนะครับเนาะตัวควายตัวเมียควาย แม่สาวสิครับหรือจังไรครับ ควายแม่สาวตอนนี้ท้องไปครับเนี่ย อ๋อตอนนี้ท้องว่างนะครับเป็นควายแม่สาวนะครับผมราคาเปิดไว้หลายปานใดครับผมเนี่ย เท่าไหร่ก่อนครับ
47
ราคาเราเปิดไว้47พี่น้องครับ
47,000
ครับ ราคา47,000สามารถต่อรองได้นะครับผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อราคานี่สามารถต่อรองได้ครับราคาเราห้องไว้อยู่47,000นะครับเป็นควายตัวเมียผู้ใดอยากได้พอดีๆก็จังหาพอดีๆมาทับเอานะครับผมเป็นควายสาวอยู่ครับ
พอคนซ้ำสูงได้บ้านบ่ใหญ่
ครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับ
กำลังเอามาอยู่เดี๋ยวคนนั้นกำลังเบอร์โทรศัพท์มา
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับผม
064
เบอร์064ครับ
872
872ครับ
7435
7435ครับผมเบอร์นี้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ผมบ่ได้รับสัญญาณนอนรับพี่น้องเอ้ยครับผมผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปพัฒนาต่อกับโทรมาได้พี่น้องเด้อเอาครับผมขอบคุณครับมันๆครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์
ครับสวัสดีครับผม ครับผมวันนี้ก็
นางงามเนี่ย
เอาอันนี้เป็นสายใดครับเนี่ยครับควายเนี่ยครับ
บ่มีใบไม่หลอดอาจารย์
บ่มีใบมีหลอดนะครับ
เป็นควายพัฒนา
เป็นควายสายพัฒนาครับผมผู้ใดสนใจควายสายพัฒนานะครับเป็นควายตัวเมียนะครับ
13 เดือนสูง130
13 เดือนความสูง130นะครับ
ครับผม
ครับผมเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยพี่น้องผู้ใดสนใจเบิ่งท่านท้ายด้านท้ายด้านข้างนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นควายสายพัฒนาอัตลักษณ์ของควายไทยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับเพราะว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำ
ฟันทับดอกไม้อาจารย์
ข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับขนเกิดที่มีขนทุ่งเขาขนเท้านั่งจากขนทัดดอกไม้นะครับขนบดีคือขนไตตาขนสีดาห้องไห้นะพี่น้องเด้อขนไม่ห้างเปิดสินอันนี้เขาจะกว่าว่าให้เลี้ยงมันหยาบมันมึนนะครับ เบื้องด้านท้ายนะครับผม เบื้องด้านท้ายนะครับพี่น้องผู้ใดเขาจะว่าขันจากห้วยค่ะห้วยกับหมู่คนกันจากสารวนนี่มีเมียน้อยกันอยากให้เขาปล่อยเขาแซงก็ขี่ใส่วนทางเท่าไหร่พี่น้องครับผม
แม่มัน145ครับ
ราคานี่เปิดไว้หลายปานได้ก่อนครับ
เปิดไว้69,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้69,000นะพี่น้องเด้อครับผมคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงดอกพี่น้องราคาเราเปิดไว้ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ครับผม เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังนะพ่อ
086
เบอร์086ครับผม
983
983
6548
6548ครับห้อยอ้วนชุมแพครับผมผู้ใดสนใจอยากได้ไปพัฒนาต่อได้พี่น้องเด้อ
ตัวนึงแม่ลูก
เอายังมีอีกครับผมยังมีอีกแม่ลูกครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งครับของห้อยอ้วนชุมแพครับผม บาทที่นี่ตัวนี้
ลูกแม่ยังดีครับ
ตัวนี้ความสูงหลายปานใดครับเนี่ยครับ
สูงบ่สูงหลายอาจารย์มันประมาณเท่าไหร่ล่ะ แต่ว่าลูกดีส่งลูก
สูงประมาณ 120กว่าเนาะครับเนาะ
บ่ได้วัดอาจารย์ ครับ
ครับประมาณนี้ครับผมความสูงนะครับผมบาทที่นี่ความสูงเราบ่ได้วัดน้ำหนักกับบ่ได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อคันเป็นนักมวยครับผมบาทที่นี่เป็นลูกแม่สิครับ
แม่นครับผม
เป็นลูกแม่ตอนนี้คันผู้ได้ซื้อไปก็คือได้สองสิครับ
ได้สองท้องนี่ครับ5 เดือน
อ๋อท้องในท้องได้อีกเอาได้สามพี่น้องผู้ได้ซื้อไปตอนนี้ได้สามครับถือว่าซื้อเฮี้ยนในซ่านวานแหได้ป่าใครเอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ซื้อหนึ่งได้สามปล่อยไปเป็นโคมนะครับเนาะ
ครับ
ราคาที่ห้องไว้หลายปานใดนะครับ
75,000ครับ
ราคาเราห้องไว้75,000ราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องกินข้าวเราว่าบ่ได้กินคำเดียวหรอกครับผมกินหลายคำอยู่สามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับต่อได้ครับ
ผู้ใดสนใจราคานี้บ่ได้ตัวหลอกต้มตกล้มขี่ม้าถึกรอให้เที่ยวทั้งเลิกเหยียบขี่ม้าจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเอาผู้ใดสนใจมาซื้อมาหามาแวะนะครับผมของหอยอ้วนชุมแพครับผม ราคาสามารถต่อรองได้ครับผม
เชียงครับนี่
ครับผมเอาย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกเทีหนึ่งนะครับหอยอ้วนชุมแพครับผม
086
086
983
983
6548ครับ
6548ครับผมเอามันๆคร
ครับผมขอบคุณครับขอับคุณครับ
บผมครับ เอาพี่น้องหลังจากที่เบิ้งโคมหนึ่งไปแล้ววันที่นี้มาเบิ้งควายอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับอัตลักษณ์ของควายไทยสิมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาขันมีขวัญทุ่นเข่าเขาเจ้าว่าควายตัวนี้สิบ่ตายหงพี่น้องตามสมัยโบราณเขาเจ้าว่าจังสันนะครับผมขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาขวัญสีดาห้องไห้ขวัญสีดาห้องไห้ก็คือขวัญอยู่ใต้ตาครับผมขวัญใต้ท้องขาซ่องน้องที่เขาเจ้าว่าเป็นขวัญบ่ดีนะครับขวัญแม่ห้างเปิดสินดีอยู่ตรงขาพับพี่น้องครับ เบื้องด้านข้างนะครับเบื้องด้านข้างความสูงสูงหลายปานใดนะครับ
บ่ได้วัดแล้วครับบ่ได้
อ๋อความสูงเอาราคาเอาประมาณเอานะครับประมาณเพราะว่าพอเลี้ยงผู้เมียก็บ่ได้ถือตลับเมตรมาครับผม เราเบื้องตามสายตาแล้วก็ประมาณ130กว่าพี่น้องครับผมเบื้องด้านตาเบื้องตาในเป็นตานกเป็ดน้ำครับผมตานกเป็ดน้ำนะพี่น้องเด้อครับผม เขาเป็นเขาตกขั้นซ้อนน้อยครับผม บัดที่นี่ท้องสถานะท้องเป็นจังไดครับนี่
บ่ทันได้ทับครับ
บ่ท่านได้ทับเป็นควายสาวอยู่ติครับ
ครับ
อ๋อเป็นควายสาวน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนี่ ครับผมความสูง130กว่าอยู่ครับผมหางกับหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดนี่อัตลักษณ์ของควายไทยอยู่ครับผมตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งอันนี้ก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจบัดที่นี่ราคาเราเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
62ครับ
เปิดไว้62นะครับเนาะ ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้พี่น้องเราเปิดไว้62แต่ว่าควายเป็นควายแม่สาวบ่ทันได้ทับขันเป็นบ้านเลขที่ก็เป็นบ้านเลขที่บ่ทันได้มีทับเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมบ้านเลขที่บ่ทันมีทับกันที่นี่ก็บ่ทันมีทับเพื่อกันพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็คือเอาไปหาพอดีๆใส่เนาะครับเนาะราคานี่ก็สามารถต่อรองได้บัดที่นี่
ต่อได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์หยังครับผม
093
เบอร์ 093
070
070
9778
9778ครับผมห้อย
ครับ ไพทุ่นครับ
คุ้ม
ไพทุ่นน้องเลี้ยครับ
ห้อยคุ้มหนองเรือครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อลองโทรไปนะครับไปซื้อไปหาไปขายมาแวนะครับผมไปกินยาศูนย์ศูนย์น้ำใสๆอยู่น้ำห้อยคุ้ม หนองเรือหรือชุมแพเอา
ไพทุ่นครับ
ห้อยไผ่ทุ่นหนองเรือ
ครับ
อ๋อห้อยไผ่ทุ่นหนองเรือเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจครับผมลองโทรไปนะครับจะเอาไปพัฒนาต่อเอาโอเคครับผมขอบคุณครับหมานๆเด้อครับเด้อครับผม ความสูงหลายๆปานใดครับเนี่ย
สูง127จ้าประมาณ
สูง127โดยประมาณแล้วว่านะครับผมอันนี้เป็นควายสายพัฒนาครับผมเบื้องควายสายพัฒนาเบื้องอัตลักษณ์ของควายไทยก็ยังมีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของควายไทยแท้นะครับผมเบื้องด้านทางนะครับผมให้พี่น้องได้เบื้องเนี่ย
พวกอึดเนี่ยจ้า
ราคาสามารถเกษตรกรสามารถจับต้องได้เนาะครับเนาะราคานี้เนาะครับผมนะครับเบื้องความสูงเบื้องด้านท้ายนะครับเบื้องด้านข้างมันอาจสิจ้อยจักหน่อยพี่น้องมันอาจสิขาด
แรงเลี้ยง
หญ้าขาดหัวอาหารเขาไปหาหัวอาหารหาหญ้าใส่เอาเด้อครับเด้อ ปัจที่นี่เจ๊ใหญ่หนองเรือเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
37จ้า
เปิดไว้37ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
จ้า
ครับสามารถต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดไว้37ใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตันละเขาเทียร่องต่อไปเขาเทียแล้วลดให้เครื่องราคาครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์ยังครับ
092 จ้า
เบอร์ 092
059
059
1545ค่ะ
1545ครับผมเอาหลังจากมีตัวนี้แล้วยังมีอีกวะครับ
จ้า นี่จ้านี่แม่นี่แม่ลูกจ้า
เอา อันนี้แม่ลูกเอาเบิ้งแม่ลูกก่อนครับบัดนี้ให้เบิ้งแม่ลูกความสูง130กว่านะครับเนาะ
จ้า
ลูกเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
ลูกตัวเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกของ สายพัฒนาคือกัน
ลูกของ จ้าสายพัฒนาคือกัน
อ๋อครับผมลูกตัวผู้ก็เป็นลูกสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งควายตัวนี้นะครับเบิ้งคางเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งด้านข้างเบิ้งด้านท้ายให้ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาเจ๊ใหญ่น้องเรือเล่านะครับ เอาให้เบิ้งคักๆนะครับ ครับผมบัตรที่นี่ราคาที่เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
55จ้า
เปิดไว้55ก็คือปล่อยไปแม่ลูกมันบ่ครับผม
จ้า55,000ได้จ้าไว้มัน550,000
55,000ครับเราเปิดไว้55,000ซื้อหนึ่งก็คือได้สองนะครับเนาะท้องตอนนี้ก็คือว่างอยู่เป็นบ่
จ้าท้องว่างจ้า
ครับท้องว่างอยู่ครับซื้อหนึ่งได้สองซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเขาว่าครับผมซื้อหนึ่งได้สองครับผมอันนี้ลูกของมันเด้อพี่น้องลูกจักเดือนครับเนี่ย
จ้าลูกปูจ้าอ้วนอ้วน
ลูกได้จักเดือน
ลูกเดือนหนึ่งจ้า
ลูกเดือนหนึ่งครับผมเปิดไว้55เอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาเจ๊ใหญ่น้องเรือเล่าครับผมเอาหลังจากแม่นี่ยังมีอีกบ่ครับเนี่ย
นี่จ้าเมียสาวนั่นจ้าน้อยนั่น
เอาไปเบิ้งแม่สาวน้อยบัดนี้ เอามาเบิ้งสาวน้อยบัดนี้สาวน้อยตัวนี้แล้วเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
33,000จ้า
ตัวนี้เปิดไว้33,000นะครับเนาะเอาให้เบิ้ง
จ้า
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะมากินยาชุนศูนย์สูบน้ำใสๆอยู่ทางพี่ละ
พ่อของก็จับ
ครับผม อันนี้เปิดไว้33,000ราคาก็สามารถต่อรองได้ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับคนสิรวยขายฉี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงเพราะว่าเอาซื้องวดซื้อกล้วยไปค่าไปค่า3 ปีบ่ต้องขี่3บ่พี่น้องซื้อกล้วยก็ซื้อกล้วยตัวเมียไปมันออกลูกออกเต้าเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคครับเจ๊ใหญ่ครับผมมันๆนะครับเด้อครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมมาเบิ่งควายแม่อีกแม่หนึ่งครับความสูงก็เกือบ140อยู่พี่น้องครับเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ก็ถือว่ามันอาจสิขาด หญ้าขาดหยังจักหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าคันเอาไปอัดดีๆครับน่าจะโอเคน่าจะผ่านครับเพราะว่าลูก ให้เบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลูกนะครับ เบิ่งลูกแข้งขาใหญ่อันนี้ลูกออกมาจากฟาร์มเด้อพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับผมถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยก็ถือว่าชัดเจนนะครับควายตัวนี้ยังบ่ทันได้ฮอด ประมาณปีกว่าๆนะครับประมาณปีกว่าๆนะครับผมบัดที่นี่ ตัวแม่มันนี่คือ คือทับไปแล้วครับตอนนี้ครับผมแม่มันทับไปไหนนี่คือ ในห้องเป็นของพยัคฆ์อีสานเด้อพี่น้องนี่ครับผมคือมีใบมีหลอดนะครับผม
มีใบมีหลอด
ครับ อันนี้มีใบมีหลอดเอกสารยืนยันชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับความสูงกับประมาณ140กว่านะครับผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับเบิ่งลูกกับแข้งขาใหญ่นะครับผม ราคาที่ของไอ้ปานเราเปิดไว้หรือห้อยเตี้ยชุมแพนะครับเราเปิดไว้ก็คือ160,000แม่นบ่ครับผม160,000ครับผมราคา160,000นะครับเราปล่อยไปเป็นโคมพี่น้องคือซื้อหนึ่งตอนนี้ก็คือได้สามครับได้สามได้ทองนะครับถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ดูพร้อมบุญสั่งตั้งแต่หลังเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างเว้าไปหลายมันใหญ่ขยายคือพี่ไอ้ห่มผ้าหน้าสาวตัวเขาว่าครับเบอร์โทรศัพท์ไอ้ปานเบอร์หยังครับผม
087
เบอร์087
228
เบอร์087
228
228
1037
1037ครับผมอันนี้เบอร์ของไอ้ปานพี่น้องครับหรือหอยเตี้ยชุมแพผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาครับเบอร์เล่ารับตลอดเวลาบ่ได้รับแต่ยามนอนรับเด้อพี่น้องเด้อ
พอเตี้ยตุ้มแพ้คือเก่าล่ะ
นี่ละพนว่าคนสิรวยขายฉี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงดอกพี่น้องตอนนี้ก็คือซื้อหนึ่งได้สามครับผมสนใจก็ลองโทรไป ลองโทรไปซื้อไปขายมาหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผมขอบคุณครับผม ผู้ใด เอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาไอ้ปานหรือหอยเตี้ยชุมแพเด้อพี่น้องเด้อครับผม หลังจากที่เบิ้งควายตัวใหญ่แม่ใหญ่แล้วที่นี่เฮามาเบิ้งควายสายพัฒนาพี่น้องเป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย เป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องนี่เราเพิ่นว่ากันซื้อไปก็คือซื้อไปค่า3 ปีบ่ทอหี3บ่พี่น้องครับซื้อไปปุ๊บมันออกลูกออกเต้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายตัวเมียนะครับเป็นควายสายพัฒนานะครับพี่น้องครับผมราคาไอ้เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย ราคาเราเปิดไว้29,500ราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับราคาเราเปิดไว้29,500นะครับเป็นควายตัวเมียความสูงกับประมาณ120กว่าควายจักเดือนครับพวกนี้ ก็ประมาณปีต้นๆนะครับประมาณปี 2-3 เดือนครับผมอันนี้เป็นสายพัฒนาราคาที่สามารถจับต้องได้เกษตรกรจับต้องได้เป็นควายบ้านๆนะครับเนาะ
ทุนหน่อย
ครับผมครับครับเอาไปที่นี่มาเบิ้งอีกนะพี่น้องอันนี้เราเปิดไว้29,000ที่นี่มาเบิ้งอีกตัวหนึ่ง
ตัวละ30,000
ตัวนี้ตัวละ37,000เป็นควายตัวเมียคือกันสิครับ
งานครับเนี่ย
ครับผมให้เบิ้งด้านหน้าได้พี่น้องเด้อเบิ้งด้านหน้าเบิ้งด้านข้างเป็นควายตัวเมียนะครับผม ตอนนี้ก็คือบ่ทันได้ท้องบ่ทันได้ทับเนาะครับนะเป็นควายน้อยอยู่เนาะครับเนาะ ครับเป็นควายปีกว่าให้เบิ้งพร้อมกัน2ตัวเลยพี่น้อง มี2ตัวครับผม เอาให้เบิ้งน้ำกันเลยครับผมเป็นควายตัวเมียทั้ง2ทั้ง3เลยเอามามือนี้ครับผม บัดที่นี่สิปล่อยไปตัวละจังไดครับนี่
นี่ผมตัวละ30,000
ตัวนี้ตัวละ37,000ครับผมทั้ง2ตัวนี่คือตัวละ37,000ทั้งหมดเลยครับผมเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อลองไปซื้อไปหามาแวะครับผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปพัฒนาต่อเนี่ยเป็นควายตัวแม่ซื้อควายตัวแม่ไปบ่ผิดหวังพี่น้องถือว่าซื้อเฮี้ยนได้สั้นหมดนะครับผม ซื้อไปค่า3 ปีบ่ต่อหี3บ่พี่น้องก็สั่นเพิ่นสิมาไว้เด้อครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อ้ายเบอร์หยังครับ
064ครับ
เบอร์064ครับ
323
323
1619ครับ
1619ครับผมห้อย
หอยแม็กครับ
แม็กครับผมเอาเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามของไอ้แม็กเด้อผู้ใดสิขึ้นรับท่าใบแซ่ใส่หลังครับผมมันมาได้ไอ้แม็กเด้อ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ พี่น้องหลังจากที่เฮาเบิ่งไปเมื่อกี้บัดที่นี้มาเบิ่งควายสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งเป็นควายแม่ครับอายุจักเดือนครับเนี่ย
ปีกว่าครับ
ประมาณปีกว่าครับผมราคาประมาณความอายุประมาณปีกว่าโทษทีครับผมอายุประมาณปีกว่าความสูงก็ประมาณ120กว่านะครับเนาะเบิ่งแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแข้งขาเบิ่งด้านข้างนะครับผมเบิ่งด้านข้างเบิ่งท้ายก็ถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อขันมันใหญ่ขึ้นสบาบสวงมันเต็มเนาะท้ายมันเต็มก็สิเป็นตะเบิ่งนะครับขวัญก็มีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญรับแอกก็มีครับขวัญทุนเข่าขวัญข้าวนางจา
ครับ ครับ ขอนอูมีเบิด
โอเคครับผมเขาถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนหน่อยพี่น้องครับผม เอาปัจจุบันนี้เปิดราคาเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
44,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้44,000ครับผมราคาเปิดไว้44,000เป็นควายน้อยนะอยู่ครับผมเอาผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์ยังครับ
098ครับ
เบอร์098
432
432
2506
2506ครับผมอันนี้ห้อยยังครับ
แบงค์ครับ
ห้อยแบงค์ด้วยครับเด้อ ผู้ใดสิได้ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาห้อยแบงค์แล้วครับขันค่าควายดอนไก่เป็นควายเขาข้ามได้เด้ออันสิขายควายดำเหมือนเป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้าน2 ล้านคือเพิ่นนะครับผมเอามันๆครับ
ครับ
ครับผมมื้อนี้ตลาดนัดบ้านต้นนอส่วนมากจะควายสายพัฒนาหลายพี่น้องครับแต่ว่าควายงามนี่ที่มีใบมีหลอดบ่ค่อยหลายครับผมจะมีเด่นๆก็คือของ ไพอันสุริยันฟาร์มเนี่ยครับผมจะมีตัวนี้เด่นๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาสำหรับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงควายดอนก็ให้เป็นควายเขาค้ำการเลี้ยงควายดำเป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้าน2 ล้านคือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม